ยอดเลยวันนี้ก็ มา บูชานะครับ ก็มาบวงสรวง เจ้าพ่อหลักเมือง โอ้โห สวยมาก ผมพาเพื่อนๆนะ มาชม อันนี้ถือว่าเป็น เป็นโบราณสถานนะครับ ที่สุดยอดเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โหวันนี้เรามาแต่เช้าเลยมา วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษาเป็นวันที่เป็นวันที่ เอ่อจริงๆแล้วเป็นวันปีใหม่ไทยนะ ในอดีตเนี่ยหนึ่งเมษาก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทย ปีใหม่ไทยเราก็ต้องมาไหว้ เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับนี่เป็น หลักเมืองนะครับ อันนี้คือหลักเมืองกรุงเทพ ถ้าหลักเมืองกรุงเทพเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ วันสถาปนาคือวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษา อันนั้นอ่ะวันสถาปนาแต่วันวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยในอดีตเนี่ยมันคือวันปีใหม่ วันปีปีใหม่ของไทย สมัยก่อนเรายังไม่ได้เป็น เรายังไม่ใช้เรายังเรายังไม่ใช้ปีใหม่สากล เราใช้ อ่าเราใช้ปีใหม่ วันวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยเป็นวันวันวันปีใหม่ไทย เราไม่นับสากลเนาะ นี่เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นกันโหตอนนี้ถนนราชดำเนินสวย
นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ มหากรุณิโกนาโตหิตาอิสปะปะนังปริตวะปรมิสภะปะโตสัมพุทโธตมังเอเตนะสัจโจเตโหตุชยมังครัง ยันโตปริยโมเรสกยานานันติวัตนังเอวังตวังวิโยโหตุยปรายุปลังเกติสุเร อภิเสกเกสพุทธนังอาคังปโตปโมตติติสิโรเมพุทธเทวันจาราเตนะพระมเทวตาตเยนะรากเจติวะเทติปเร สัพพการิยปสิทธิเมสิทธิกิจสิทธิราพังพระวันตุเตขอลาภยศ สุขสรรเสริญ ความเป็นผู้ไม่มีโลกจงบังเกิดมี แก่คณะเจ้าภาพ และบริษัทพระเครื่องเมืองไทยที่ข้าพเจ้าได้ออกนามมาทุกๆท่านด้วย เออ
ยอดเลยวันนี้ก็ มา บูชานะครับก็มาบวงสรวง เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปนมัสการพระแก้วมรกตด้วยวันนี้ วันนี้วันที่หนึ่งเนี่ยในโบราณนะครับเขาถือว่าวันนี้เป็นวัน ขึ้น ขึ้นปีใหม่ไทยนี่ เป็นศาสตร์ไทยนะเป็นตรุษไทยอ่ะว่าง่ายนะครับ แต่บางคนคิดว่าวันสงกรานต์เนาะแต่จริงๆแล้วเขาเริ่มวันที่หนึ่งแหละ แล้วก็สงกรานต์ก็วันที่สาม แล้วก็เดือนนี้เป็นวันมีสำคัญวันสำคัญเยอะมาก เดือนนี้เนาะก็ โชคดีทุกคนแหละนะครับทุกคนก็โชคดีขอให้ ทุกคนโชคดีนะครับเดี๋ยวจะไปวัดอรุณต่อไปวัดแจ้ง จะไปไหว้วัดอรุณต่อเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญต้องไปไหว้วัดอรุณ วัดแจ้งวัดเกิด นะ โอเค พระราชวังเดิม ปรางครับปราง สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหสวยมาก อ่ามาครับวันนี้ผมพา ถ่ายได้ถ่ายได้ ผมพาเพื่อนๆนะมาชมอันนี้ถือว่าเป็น เป็นโบราณสถานนะครับที่สุดยอดเลยนะครับเออ แล้วเขาไหว้เขาไหว้กันตรงไหนวะเนี่ย อ่าโบราณสถานนี่สุดยอดเลย สวยไหมสวยนะ ยอดเลย นี่แหละคือสิ่งที่ สิ่งที่ประเทศเรามี โอ้ยสวยมาก ดูสิดูสิ ดูสิ โอ้โห ยอดเลยอ่ะ เฮ้ยสุดยอดจริงอ่ะดูดิ ดูข้างบนดิ ตรงนี้คือสั่งที่ต้องสวดมนต์ใช่ไหม
ครับ มีคนรอดตรงนี้
อ๋อ ลอดฝั่งนี้ใช่ไหมครับ อ่าเรา
อันนี้คืออะไรครับพี่โทน
นี่สั่งที่พระเจ้าตากสินท่านนั่ง นั่งว่าราชการ แล้วก็นั่งสวดมนต์นี่โอ้โหดูดิ เห็นโต๊ะเล็กพี่ป่ะ โต๊ะเล็กเห็นไหมนะ
เขาเรียกว่าดอกดอกอะไร
เขาเรียกพุทธตาล อายะ ชีวิตต้องรอด
โอ้สาธุสาธุ
ครับผม
ครับโอ้ ขอให้รวยๆเนาะครับสาธุสาธุสาธุโอ้
สาธุครับสาธุครับสาธุ
ป๋าเป็น FC อ่ะป๋าดูเรื่อยๆอ่ะดูดูทุกอย่างเลยอ่ะดูเรื่อยๆเลย
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
<laughs> อ่าเสียงได้เลยใช่เลย
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่ครับกุลเวศทศรสวิรุณหกวิรุณปากครับ
อืมสุดยอดเลย
นี่ครับเดิมๆหมดทั้งหมด
สาธุ
ยังไม่ได้บูรณะเลยครับ
โอ้โห สุดยอดเลย อ๋อแล้วจะบูรณะกันเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่รู้ครับกรมศิลป์ท่านมาดูหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อกรมศิลป์ อืม สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ยสุดยอดเลยไม่เคยรู้เลยว่าอยู่นี้
ครับ
ไม่เคยรู้เลย
ดั้งเดิมครับ
อันนี้สุดยอดเลยสี่จตุโลกบาลเลยท้าวจตุโลกบาลเลยทั้งสี่ทิศเลย
นี่แหละครับ
รักษาพระธาตุ นี้ก็ประมาณสักเท่านี้ ไว้เข้าต่อไป วันนี้อิ่มบุญ แล้วก็มีความสุขด้วยเวลาเราได้มาทำเงี้ย ไหว้พระไหว้เนาะมีความสุข เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา เรามีความสุขกับกับโบราณโบราณสถานที่ โหน้อยคนนักนะที่จะได้มีโอกาสมาเนี่ยเพราะว่า เรียกว่าใกล้เกลือกินด่างบางคนก็ไม่ค่อยไม่เคยได้มาด้วยซ้ำ อยู่กรุงเทพเองนะเนี่ย วัดรุ่นเนี่ย ไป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 
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม